ดีครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตามเลขหลักกิโลนะมีผู้โชคดีนะครับ มาบนบานแล้วก็ถูกมา3งวดแล้วนะครับงวดนี้ก็มาอีกนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาถ่ายทำนะครับ คนที่มีโชคลาภ
เบิ่งนำกันเด้อ
จ้า เมื่อนำกันเสี่ยงโชคครับ ธูปเสี่ยงทาย
เอาเข้าไปนี่
สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
มาจากทางไหนโน่
ผมเป็นอาจารย์ครับ ผมคนขายลอตเตอรี่ครับ
โอ
ขายอยู่นี่
้ ขายอยู่นี่ลอตเตอรี่
ขายลอตเตอรี่นะขายอยู่นี่แหละครับ
ถูกเลขอยู่นี่
ครับผมขายอยู่นี่ซื้ออยู่นี่
ถูกจักงวดแล้ว
ถือสองงวดครับ
โอ้สองงวดแล้ว
ครับผมงวดที่แล้วถือ
คือมาที่นี่สองงวด
95แม่นครับแต่
เพิ่งมาขายสองงวด
มาทุกงวดเลยครับ
มาทุกงวดทุกงวด
ผมแต่ผมเพิ่งจะถูกแค่สองงวดเองครับ
อันนี้หมวดที่สองเนาะ
อันนี้งวดที่สามเด้อถ้าเบิ่งนำกันเด้อมา
จ้า
แต่ว่าผมว่างวดหน้ายังไงก็สิออก50แหละเพราะว่าตอนนั้นมันออก6
50
61กันวะ
จ้ะ
จ้าแม่น
มันออก61วันที่มันก็มาออก50ต่อกัน
เนาะ
ฟังเท่านั้นนะครับ
แม่นจ้ะ
เพราะว่ามันเคยออกนะ
มันเคยออกเนาะ
มันเคยออก มันก็เพราะว่าตอนนั้น
จ้า
ผมเคยขับรถตำหมานะทะเบียนรถผมมัน975เนาะ
อ๋อ
มันออก59ตอนนั้น
ค่ะ
พองวดหลังมามันก็มาออก57ผมว่ามันสิออกคือเก่านะผมก็เลยซื้อ57นำเลย
อ๋อ
57 75แล้วซื้อ75แล้วมาแค่คือ75
จ้า
ก็ได้ถือ
จ้า งวดนี้ก็ขอให้มันมาอีกเนาะงวดที่สาม
บุญวาสนา วันนี้เขาขอให้มันหมานโนที่สาม
จ้าจะได้เอาหัวหมูมาถวายเนาะ
จะเอาหัวหมูมาถวายจะถือเพิ่น
บนไว้บ่จ้าหัวหมูนี่บนไว้นะ
กะบ่ได้บนกับบอกเพิ่นไว้คือเก่านี่ล่ะ
อ๋อบอกเพิ่นไว้เนาะ
จ้าบอกเพิ่นไว้คือกันนี่แหละ
จ้าคันว่าซื้อก็สิซื้อมาคือเก่าเนาะ
แม่นครับถ้าถือก็สิซื้อมาถวายเพิ่น
อ้าว
จ้า
คือมือไม้สั่นคักแท้ กระดิกกระดิกลิกเลยนะทูบนะ
<laughs> มือใหม่ซะเริ่มเนาะ
โอ้ยสงสัยถูกอีหลีตัวนี้ มือไม้สั่น ครับคุณผู้ชมนะครับ ได้บองวดที่ผ่านมาเนี่ย
ที่แล้ว
งวดที่แล้ว
บอกว่าถ้ามันถือกะ
นี่มันกาแลกวันนี้
จ้ะถูกงวดตัวไหนที่ถูกตัวไหนครับพี่ที่ถูกงวด
ที่เด็ก นี่บ่
75 7 75 75ครับผมซื้อ75ให้มันออกตัวกลับนะครับเนาะ
75 โอ
เลข้ที่ศาลเพิ่นนี่ครับ
เลขที่ศาลเหรอ
แม่นครับนี่75
โอ้เลขที่ศาลคือ75 อ๋อเพิ่งบอก
แม่นครับ เพราะว่าเขาตั้งไว้ที่แรกครับ75
75
แม่นครับ ถ้าเบิ่งถูกนำกันเด้อถ้ามันก็ถ้าบ่มีตัวซื้อก็นี่
อืม
เอาบ่มี
ตัวนี้
ซื้อเลย 50ครับ
ตัวซื้อ
50
งวดหน้าบ่
งวดหน้าครับ
งวดละ 50
เพราะว่ามันเคยออก61แล้วมันก็บอก50เด้
อ๋อแม่น
จำได้โอ้แมนแมน
แม่นครับงวดนั้นมันออก61กันเนาะ แล้วก็มาออก50นะครับ เอาบ่มักก็บ่ว่ากันเนาะ
จ้า
มันก็สิวนอยู่นี่
มันมักไผมักมันนะครับ
<laughs>
เอาเลขมันก็วนไปอยู่นี่
เลขน้ำข่อยมีบ่จ้ะ บ่มี
ครับ
เลขธูปมีบ่ก็เลขธูป
ถ้าเบิ่งเลขถูกตันมีก็สิได้มานำกันแหละ
กับอธิษฐานมาจากไหนเลขถูกเมื่อสักครู่นี่ครับ
ก็บอกเพิ่นว่าถ้าถือเฮาก็จังสิได้เอาหัวหมูมาถวายเพิ่นแหละงวดต่
โอ้
ไว้ ไอ้บุญมีวาสนาก็ถือนำเพิ่นแหละ
อืม
ถือเอาหลายก็เอามาคือเก่านั่นแหละ
ครับ
ถือไว้ก็เอามาคือเก่า
เคยฝันดีฝันถึงหลักกิโลบ้างไหมครับ อยู่นี่มีปาฏิหาริย์อะไร
บ่เคยฝันครับ แต่ว่า
บ่
ตอนที่ฝัน95น่ะผมฝันว่าเขามาตัดกล้วยผมครึ่งหนึ่งเนาะ
ครับ
ผมปลูกกกล้วยไว้เนาะกล้วยยาวๆ
ครับครับ
เพิ่นตัดไปครึ่งหนึ่งแม่นบ่ผมก็เลยตีเลขว่า
ครับ
กล้วยมันก็เก้าเนาะ
ครับ
จ้ะ
ผมก็ว่าตัดครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของเลขก็เป็นเลขห้าผมก็เลย
ครับ
อืม
ตื่นขึ้นมาซื้อตี 3แล้วครับฝันตี 3ตื่นขึ้นมาซื้อตี 3
บ่งวด 95เนาะ
ซื้อเลย
แม่นครับ
แสดงว่าฝันแม่นอยู่เด้อืม
อ๋อ ฝันแม่นเนาะ
แต่ว่างวดบางหันเนี่ยบ่ฝันแต่ว่าผมว่าเพราะว่ามันเคยออก95แล้วมันก็ออก5775นะ
ฝันแม่น
ผมก็เลยซื้อ575แต่ว่ามันก็ต้องซื้อกลับไปคือเก่าแหละเนาะ
จ้ะ75ในหลักกิโลก็มีเลยนะ2750นั่น
แม่นครับมันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะแต่จับคู่เอาก็ถึง3ตัวแล้วเว้าถึง
จับคู่เอาเนาะ แม่นจ้ะ
แต่ว่ามัน
อืม 750
ของเลขมันมีตั้ง8ตัวแหมแต่บ่ถือใช่ไหม <laughs> นับให้ดีนะครับเลขมี8ตัวเด้ครับ
ครับ แปดโตเลยครับ
ในเลข10ตัวที่มีจะมีหลักกิโล8ตัวแต่ว่ามันก็ออกอยู่หลังนี่ได้
จ้ะ
แต่งวดนี้ได้แล้วต่องวด
ครับเว้าถึงถ้ามันออก61แล้วมันก็สิออก50เท่านั้น
50 เอาต่องวดก็ 50
อืมก็มักอยู่เนาะ
แม่น
ต่องวด50เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
อ
กับธูปเสี่ยง
ถ้ามัก
ืม
ทายเนาะเอ้า
ผู้มักก็ซื้อนำ
มีแต่เลขบ่เนาะนี่เนาะอ้ายบ่
บ่มีก็บ่เป็นหยังแต่ได้ก็ซื้อในหลักคือเก่าแหละ
มีอยู่ เนาะ
มีน่าสิมีสองตัว
บ่
งวดที่แล้วก็จุดได้2ตัววันพระจุด
อืม
จุด
ได้เลข75
เจ็ดหาอีกโอ
บ่ป๊าดโธ่เนาะ
้
อันก็เลยว่าถือเลขเจ้าของนำ
เนาะ
ครับ
ก็เลยซื้อเอานะครับ
อืม
อืม
ได้ทั้งธูปเสี่ยงทายได้ทั้งเลขที่
แม่นครับเพราะว่าจุดตรงกันกับ มันเป็นพรรษาหลวงตาวัดกับพระนำ หลวงตาเพิ่นอายุเพิ่น95นะงวดที่แล้วผมได้พระเพิ่นมาผมก็เลยซื้อนำเพิ่น
โอ้
ว่า
อืม
พรรษาเพิ่น75ผมก็เลยซื้องวดถัดมาผมว่าสิมาซื้อ75พอดี
อ๋อ
ก็เลยมาถูก
อยู่ใส่นะพี่อยู่ใส่เนาะอยู่
บ้านโคกกลางครับ
โคกลางอ๋อ
ครับผม
บ้านโคกกลาง
มาก็ซื้อนำ
บ้านโคกกลาง
ได้นำเพิ่น100
โอ้เราได้100
ก็เลยเอาของกันมาจะน้ำแดงมาถวายมาเอาเด้อ
นะครับคุณผู้ชมนะครับ
เป็นจัง
เลข
มะพร้าวน่ะ
ซี่
หลักกิโลท่านบอกว่า 16มาแล้ว50ต้องมา
มาเอา ว่าสิเอากล้วยมาถวายเพิ่นก่อนก็เลยเอา บอกคนไหนทั้งวันที่แล้วเด้ที่เขาบอกเรื่องเก่าเด้บอกว่ามันออก95แล้วมันก็สิออก75ที่บัดนี้ว่า
มาเรียนมา
มันออกไปแล้วเดี๋ยวมันก็มาออก50
ตามนั้นจริงๆเนาะ
ครับผมเพราะว่ามันออกตอนนั้นมันออก
โอ้โห
เสื้อผ้าพูดถึง
161เด้
แมน 61
มันน่าสิเอา
ครับมันก็มาออก 50 นี่
ไว้ข้างใน
50
ถ้าฝนมัน
50 ต่อกันต่องวด
ถ้า
แดดมันอันนั้นมัน
กัน
ถ้าไม่เคลื่อนยังไงก็ต้อง50ดิ
แม่นครับ
ที่เห็น
กองสลากนี่
เลข
<laughs> สุดยอดเลย
อืม
7กับ7กับ9นี่บ่ผิด
เจ็ดกับเก้านี่
กล้วยเนี่ยมันได้สองตัวอยู่มั้ง
กับกล้วยกล้วยงามๆแต่มีบางผมนะถ้ามันมีอยู่หั่นก็ขอให้ผมมีกล้วยบ่ฮอดมีกล้วยอีหลีฝรั่งเขาเจ้าขายกล้วยทอดนี่
ครับทะเบียนรถผู้โชคดีนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
เอาหัวโล้น
ไอ้เนาะครับ
บ่จ้ะบ่
บ่
ครับคุณผู้ชมเนี่ย
มีเลยจ้ะ ที่อ้าย
พอดีมาซ้ำนี่ละมาซ้ำนี่ละจังสิได้
โอ้โหก็ปอกอย่างนี้เลยบ่เนี่ย ปอกให้เลยใช่ไหมเนี่ย
จังได้ฮู้
บอกให้เลย
แต่อาจารย์อูเราก็ให้ถือเบิดทั้งบนทั้งล่างได้
อืม
แม่นจ้ะ
เห็นได้ทายของเพิ่นบ่
ทายลงอยู่จ้ะ
นี่พี่จุดเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ลงมือไว้ออกอยู่เลยจ้ะ
อาจารย์อูก็ให้ถือบนทั้งล่างเลย
สี่ สี่สองหรือ47นะ
ประวัติ61ตรง
ตรงๆเลยบ่ครับ
กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่ะตัวเลขรอดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ
มันเป็นแต่ว่ามัน เป็น67ซื่อๆ
เลย
ครับคุณผู้ชมนะครับ
อัน
ว่า
คุณพี่เขาบอกว่าถ้าเลข
วันที่แล้วก็ซื้อแล้วย่องเจ้าเดียวกัน
16 มานะครับ 50ก็จะมาตามหลังนะฮะ
16 มันซื้อมาซื้อน้ำผมอีกร้อยนึง
50จะมานะครับท่านชอบ 50 นะ
เออมันเอา มีบุญมีวาสนาสำหรับถ้าซื้อร้านก็หามันอาจจะบ่ถึงก็ได้
50
เอาอีกทีไหน
50จะมานะครับงวดหน้าท่าน
กันเขาอ่านก็บ่ได้ซื้อ
ผู้มีเซนส์ก็บอกชอบแล้วนะครับ
บ่ค่อยบ่มัก
ถูกมา3งวดแล้วนะครับ
อะไรอันบ่ซื้อเลย
ย้อนจังซั่นแล้วหาเอามันนั่นเบิ่งบ่ซื้อบัดนี้
ชอบ 50
วันนั้นอาจารย์เดียวแล้วติดอันนี้ไปให้เราเบอร์ของเราเนาะ382
ครับคุณผู้ชมนะครับ มาตาม
ในกล้วย
เอาตัวเลขนะครับคุณพี่นะครับ ถูกมา3งวดแล้วนะครับ ว่าจะเป็นตัวใดนะครับนะเรามาดูรอลุ้นตัวเลขธูปเสี่ยงทายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ แต่เบื้องต้น คุณพี่เขาชอบแล้ว50นะครับ16มาเลขหลักกิโลต่อมาก็จะออก50นะครับอ่ะเรามาดูกันว่าจะออกจริงหรือเปล่านะครับอ่ะ
ลางเลย422ก็เป็นบนเนาะ
422 ก็422ยังครับ
50ก็เป็นลางเด้อ
422กับ50
จ้ะ
422เป็นเลขบนเนาะเอ่ยเนาะ
422นี่ จ้าแมน
50เป็นเลขล่าง
ผมเป็นอาจารย์ด้วยล่ะ
เป็นอาจารย์แล้วจะเป็นอาจารย์แล้วไหนตรงไหนครับ
เป็นอาจารย์ดอก
ไหนชี้50ตรงไหนจ๊ะ
นี่เนี่ยอันนี้เลข5นี่
จ้ะ
นี่เลข5นี่นี่เลข0นี่
โอ้
50นี่มาเบิ่งไกลๆมัน50 เลย
แม่นตอนนี้เห็นน้ำหูด้วยนี่ เดี๋ยวไปทางนั้นเลย
50 50เนาะ
มันเห็นนี่จะมายืนเบิ่งจังซี่
ผมจะไปสื่อแดง
นี่จะมายืนเบิ่งจังซี่นี่มันเห็นเป็นเลข50เลยเด้นั่น
50จ้ะโอ้ชัดชัดอยู่
ผู้เราอันนี้มาถวายของ
นี่ก็422ธูปเสียงทายนะครับ422เพิ่นจุดก่อนก็เต็มเต็มเหมือนกัน
เอาหาย102
ใส่ดูไปก่อนเดี๋ยวสิลืม
เลขเล่า
เนี่ยต่องวดเลยเนาะนี่ได้ต่องวดเลยตัวนี้
นำมาจุดถูกเลย
ไม่มีไม่เห็นนะ
ที่เรา
ไม่เห็นเลยนี่
แม่นบ่
350
อาจารย์ไปบอกเด้อ
แต่คุณพี่เขามองเห็นเป็น้ 50 เนาะ
โอ นะ
มีกล้วยเนาะ
เดี๋ยวขอดูตัวเลขนะครับนี่
ไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้พระได้บุญเด้อไหว้หลักกิโลได้เลขเด้อสิว่าบ่บอก
เนาะแม่นอยู่จ้าอ้ายแม่นอยู่จ้า
57 75 75 57ออกไปแล้วนะครับเหลือ 35ยังไม่ออกนะครับนี่เลข
ไหว้พ่อไหว้แม่ได้บุญไหว้พระก็ได้บุญ
ที่
แต่ความเชื่อคนเฮา
ครับ
แม่น ไหว้หลักกิโลได้เลข
ไหว้พ่อไหว้แม่ได้บุญก็ยังว่าเฮาก็บ่ลืม
ผมว่าไหว้ยังไงพี่ว่าจะไหว้ยังไงนะไหว้
ไหว้พ่อไหว้แม่นี่ได้บุญไหว้พระก็ได้บุญเด้อถ้าไหว้หลักกิโลนี่ได้เลข
ได้เลข ครับ สิไม่ได้จากไหนเนาะ16 16เต็มเต็มเลยนี่เนาะ
ครับผมแต่ว่าบ่ได้ถือ16นำเพิ่นดอก
โอ้
75นำเพิ่น
75ลำเพิ่นเนาะ ถ้าได้ตัวนี้สงสัยต้องบนล่างเลยเนาะ
50ผมส่วนมากสิถือแต่เลขล่างแหละผมซื้อเลขบนบ่
มักหลาย50เนาะพี่เนาะ งวดนี้ต้องไหนต้องซื้อใน50เนาะ
คือครับ
ตามต่อฮะคุณผู้ชมฮะ
เราดีจะอ่อนเด้อสาธุสาธุ
สิมันหายแล้วจังน้อยมันก็หายครับผมเด้อ จังน้อยมันก็หายเด้อนี่เด้อนี่
เนาะสาธุ
บ่
แต่ว่าทายไว้จังน้อยมันสิหาย
เพิ่นว่าจั่งใดก็เอื้อยเมื่อกี้นี้เอื้อยเว้าให้ฟังแหน่จ้ะ
หาจริงๆเนาะ ว่าจังไหนเนาะกินนี่
ว่าหัน เราเคยไปหาแต่โดนแล้ว
จ้ะ
อืม
เราเคยไปหาติ ไปหาจังไหนมัน
ไปหาแต่ซื้อบ่ถือ
ไปหาแต่ว่าบ่ซื้อน้ำเหล้าจักเทื่อ
อ๋อ
ไปจังไหนอาการของเราไปน่ะไปแนวไหน
ไปบอกไปเสียงตามสายไปบอก
บ่
จ้ะ
ไป
เสียงตามสาย
จังไหนเนาะ
มันได้ยินเป็นแว่วๆในหูจังซี้นะครับ
โอ้ไปยินเป็นเสียง
อืม
ออกไปในหู
บ่
อืม
ครับผม
เพิ่นว่าจังไหนครับ
เป็นบอกเลขนี่แหละ
บอกเลขเลยบ่ อ๋อ
วันนั้นมันออกอิหยัง
จำไม่ได้แล้ว
38
เลขออก 38เนาะ
38
อ๋องวด 38
เราไปบอกเลยบ่
38 เพิ่นบอก
เนาะ
แล้วก็เลขไอ้
833
โอ้ 833
833
833แต่ว่าซื้อแต่33พากันซื้อแต่3ตัวบ่ถูก
โอ
บ่ผมแต่มันออก38
้
ครับผม
อืมงวด 38 อะเนาะ
งวดหลังมามาออกอีก72 27น่ะ
เพิ่นไปบอกอีก
อืม
ไปบอกอีก แต่บ่ซื้ออีก
เฮ้ย อ๋อ
บ่ซื้อ
ได้ยินเสียงกระซิบเลยบ่จ๊ะ
เสียงจังไหน
แต่งวดนี้
เสียงผู้หญิงครับ
เสียงผู้หญิง
บ่
งวดนี้จุดธูปได้570
อืม
570
ครับ
แต่ก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้เนาะ
075
แม่น
จ้ะ
บ่ถูก
เพิ่นไปกระซิบบอกนำหูเลยบ่จ๊ะหรือว่าจั่งใด
แต่เปิดห้อง
แม่นเพิ่นเสียงลมค่ะ
เสียงลม
เสียงลมได้ยินชัดเจนเลยบ่จ๊ะ
ค่ะ จ้ะ
เป็นเสียงผู้หญิงดิ
ผู้หญิง
เสียงผู้หญิงค่ะ
มือที่งวดที่สามเสียงผู้ชาย
อ๋อ
เสียงงวดที่สามเสียงผู้ชายเออ
โอ้แสดงว่าไปดู๋เนาะ
ไปดูตัวนะอ๋อ
เอื้อยว่าไปดู๋
ขับเร็วเนาะ
ไปรู้จนประกาศเปิดหน้าต่างนอน
ย้านแน่บ่ครับ
แม่นบ่
ตาย้านติ
กลัวตั้งขนาดนั้นเลยบ่
<laughs>
ย้านครับอู้แต่กล้วยงามแฮงเลยแต่กล้วยตลอดเลย
อ๋อเราบอก
ไปดู๋จนว่า
ไปดู อันนี้เราจะไปตามอยู่บ่มื้อนี้
บ่รู้อันบอกเราอยู่กันจังใดก็ให้ไปบอก
จังเด้ อจันกินนำกันเด้อ
เนาะ
ไปบอกเลขคือเก่า
มื้อนี้เนาะ
ให้ไปบอกเลขเนาะลูกหลานสิได้
จ้ะ
มั่นใจ
จ้ะเฮ็ดบุญให้คือเก่าเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นเฮ็ดบุญให้ก็
จ้ะ
คันบอกจังไหนถึงจะฮู้นี่เนาะนี่ได้ตามด้วยเนี่ย
หนูขายลอตเตอรี่อยู่แถวนี้แหละค่ะพี่
มีเบอร์โทร โอ้บ่ยากนั่นบ่ยาก
บ่ยากเลย
บ่ยากเลย
ขายลอตเตอรี่อยู่นี่แหละ มานั่งขายนำกัน
อ๋อ
เจอหน้า
จ้ะ เจอหน้าบ่อยอย่างนั้นเดี๋ยวถาม
จ้ะ
ชื่อเจอะไรนะ
นี่ไงบอก
เรียกชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรเอ่ยจะได้เรียก
คอยบอก
จ้ะ
ค่ะ
อ๋อ ชื่อลิสาค่ะ
พี่สา
ค่ะ
ริสา
โอ้แสดงว่าขายอยู่นี่ทั้งสองคนเลยบ่จ๊ะ
จ้าขายอยู่นี่ทั้งสองคน
จ้ะ
อืมจ้ะ
เลย
อ่ะขอดูตัวเลขเน้นๆอีก
มาเด้อมากินกล้วยแห้งน้ำกัน
จ้ะสาธุสาธุอ่ะคุณผู้ชมลาแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว เจ๊ซังเจ๊ซังแล้ว
อ่ะตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมนะครับ
โอ้เสียใจ
โอ้เคยเห็นแล้วเลข50กล้วยค่ะ เห็นว่าชัดบ่ชัดชัดเนี่ยแห้งยืนมองไกลแห้งชัดชัดเลย50
422
นี่บ่หา
อันนี้เลข5ค่ะ
นี่บ่หา
422
แมน
ไหน
ศูนย์อยู่ไสนี่บ่
ค่ะเลข0ค่ะ
อ๋อ
แล้วเลข7อยู่ข้างหน้าเล็กๆนั่นน่ะ
อ่ะโอเคครับเนี่ยอ๋อตามนี้แล้วอ่ะ
แม่นเลข7 อยู่ข้างหน้าหน่อยๆนี่เห็นไหม
แม่น
แมนแสดงว่าเห็นนำกัน
อ๋อตามนี้เลยเนาะตามนี้เลยเนาะ50 เนี่ยเอา
เซซังแล้วบ่เนาะเซซังแล้ว
เสียสังแล้ว
เซ
เซซังแล้วจะเป็น
เซสังมังคลังเอา
จ้ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะครับล่ำลากันไปนะครับ ส่วนตัวเลขก็50นะครับกับ422นะครับ ได้งวด
ดวงมันคือว่าเนาะ
452กับ50นะคุณพี่เขาได้ถูกมา3งวดแล้วนะครับ แล้วก็คุณพี่เขา ผีหลักกิโลนะครับ ไปตามสาย <laughs> บอกไปตามสายคือไปโบกที่บ้านเลยนะครับ เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ ไปโบกถึงบ้านเลยนะครับ อ่ะคุณพี่เขามีเซนส์นะครับอ่ะมีเซนส์แล้วผีไปโบกถึงบ้านเลยนะครับ อ่ะเราติดตามกันนะครับ ว่าจะได้เป็นเลขตัวไหนนะครับ สาธุสาธุอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับผมอ่ะโชคดีนะพี่เด้อ จ้าจ้าสาธุสาธุ